ทุกคนที่มีลูกไม่ควรพลาดคลิปนี้
กับข้าวกับข้าว
นี่คือครอบครัวของสมหมาย เมียรับจ้างเย็บผ้า เขาทำงานขับแท็กซี่ สมหมายมีลูกเล็กๆคนหนึ่ง เขาชอบเล่น จ๊ะเอ๋กับลูก
จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะ เอ๊ะ การเล่นจ๊ะเอ๋สิทำให้สมองลูก perceive หรือเรียนรู้ว่าพ่อแม่บ่ได้หายไปไส เขาสิฮู้ว่าเฮายังอยู่หลังมือ จ๊ะ เอ๊ะ เฮาเรียก skill หรือทักษะนี้ว่า Object Permanent คือการรับรู้ว่าวัตถุหรือคนคนนั้นยังอยู่ แม้เขาสิมองบ่เห็นก็ตาม แม่นบ่ล่ะ
พี่มากินข้าว
แป๊บนึง
พี่มากินข้าว
แป๊บนึง
พี่หมูให้มากินข้าวกินข้าวกินข้าวอ่ะ
พฤติกรรมการล่อบ่ได้แบบนี้สิบ่เกิดขึ้นถ้าคุณเล่นจ๊ะเอ๋ตั้งแต่เด็กๆแบบนี้ จ๊ะ ติ๊กตอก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  เอ๊ะ เล่นแบบนี้แหละครับสิซอย reinforce หรือเสริมสร้างความกล้าความมั่นคงในจิตใจ รวมถึงสอนให้เด็กรู้จักการรอคอย พอไปกินข้าวก็ได้ล่ะ
เอ้ยพี่ มันมีการจ้าเอ๋อีกแบบหนึ่งนี่ พี่ลืมไปหรือเปล่า
อ๋อ จำได้แล้ว จ๊ะ เอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ
นี่คือการจ้าเอ๋แบบ random หรือแบบสุ่ม เด็กจะเกิดความคิด คาดเดาว่าเราจะโผล่มาทางไหน เป็นการฝึก mental flexibility หรือความคิดและอารมณ์ที่ยืดหยุ่น การคิดวิเคราะห์ สร้าง executive function หรือ อี เอฟ ช่วยพัฒนาสมองให้เขามีทักษะในการใช้ชีวิต จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ เอ๋
ว้าว จะเห็นได้ว่าสมหมายและเมียรู้เรื่องวิธีการจ๊ะเอ๋ได้ดีมากพ่อแม่คนอื่นรู้ก็ดีนะครับ นอกจากจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋และจ๊ะเอ๋ ยังมีเครื่องมืออื่นๆอีกเยอะที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของลูกนี่ไงครับ สิ่งเล็กๆที่สร้างลูก โฆษณานมทั่วไปมักจะเปิดด้วยฉากเด็กเล่นกับหมา แล้วแม่ก็จะไปมองลูก แล้วก็เดินเข้ามาชงนม แต่เรื่องนี้เธอชง นิทานที่ไม่มี ดี เอช เอ โอเมก้าสาม และวิตามินดี
แม่
ดื่มให้หมดนะลูก
ลูกจะไปกินได้ไงอะ ฮะ เล่าให้ลูกฟังดีกว่ามั้ง การเล่านิทานอุดมไปด้วยความอบอุ่นสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ เล่านิทานสร้างอนาคตลูกได้ สิ่งเล็กๆที่สร้างลูก
ออกมาเล่นกัน
สนับสนุนให้เด็กได้เล่นและเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีทางสมอง ร่างกาย และมนุษยสัมพันธ์ ออกมาเล่น Active หกสิบ นาทีทุกวันจากสสส.